สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งครับ พามา FC มาส่งงานครับนี่ หลังจากที่เราได้ถมไปใช้เวลานานนะครับ โดนเติบนานพอสมควรนะครับ งานนี้นี่ก็โอ้เยอะครับถมเยอะครับงานนี้ ก็ฝนตกพอดีครับ เก็บงานเสร็จฝนตกพอดีเลยครับ แบบอู้เหมาะเจาะมากครับ บนไว้ครับ เดี๋ยวเราต้องมาเซ่นไหว้ครับนี่ทำพิธีอย่างดีครับ ผมปักตะไคร้ด้วยตัวเองครับ เกือบไม่อยู่ครับ FC พิธีปักตะไคร้ไว้นี่สระพร้อมครับ ลึก5 เมตรนี่สระก็ปักบอครับงานนี้สระใหญ่พอสมควรครับนี่ถมตรงนี้ครับ แปลงแรกครับนี่โอ้เยอะครับป่าเราก็เกตเสร็จพอดีครับฝั่งนู้นแล้วเหลือตรงนี้นิดนึงฝนตกครับฝนตกก็เลยเกตได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับแต่ว่าก็พอดูได้ครับ FC นี่หน้างานของเรา ถือว่าแจ่มครับถือว่าแจ่มเลยทีเดียวนะก็ลุยกันมาหลายวันครับนี่ทำคันล้อมให้ด้วยครับคัน3 เมตรกว้าง3 เมตรครับพื้น4นี่ก็แต่งสระให้เรียบร้อยครับก็จ้างผมนี่ได้ทั้งสระได้ทั้งถมที่ครับได้สระสวยด้วยนะครับนะบอกเลยบื้อจักสวยไม่สวยเนาะชมตัวเองไว้ก่อนนะครับนี่ก็งานบ้านๆครับงานนี้เป็นงานเหมานะครับงานนี้เป็นงานเหมาไม่แพงนะครับแสนกว่าๆครับนี่แสนกว่าๆแปลงแรกก็พื้นที่2 ไร่ครับความสูงก็เท่าไหร่ยังไม่ได้วัดอีกทีนี่งานนี้ก็เป็นงานเหมาครับนี่แต่งสระให้เรียบร้อยครับสวยงามครับเจ้าของที่บอกชอบครับเป็น FC เราของช่องเราเองครับเป็น FC ของช่องเราเองนะสำหรับใครที่อยากถมที่ขุดสระทำถนนขุดร่องขุดสวนขุดตอโพนอะไรเงี้ยครับมาเลยครับติดต่อผมมาเลยที่เบอร์โทรครับ0884746382ครับนี่นะงานของเรางานหยาบงานละเอียดขึ้นอยู่กับที่ตกลงกันนะครับอันนี้เจ้าของไม่เน้นครับเพราะว่างบน้อยครับก็ทีมงานเราก็จัดให้ได้เหมือนเดิมนะนี่ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับงานนี้ เละเทะหมดเลยครับนี่ฝนตกพอดีเลย เกือบเสร็จแล้วเหลืออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเสร็จอะแต่พอดีใช้ไมโครขึ้นคันพอดีจบงานเลยครับ ที่ว่าแจ๋วเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูว่าบริเวณมันกว้างไหม แต่สำหรับผมก็ว่า กว้างเติบอยู่พี่น้อง คุ้มครับงานนี้คนจ้างคุ้มครับ เจ้าของรถก็พออยู่ได้ครับกำไรไม่มากครับ FC ขอมาแล้วก็จัดให้ครับนี่ งานโหดๆดู แบกเต็มกล่องครับงานนี้ ดูพื้นที่แบบ โอ้ ตัวนี้ปรับได้ไม่ค่อยสวยครับเหลือรอยล้อครับเพราะว่าฝนตกครับ แต่แถวนี้ก็โอเคเลย นะถือว่าแจ่มเลยทีเดียว แข็งปกครับ ดู เดี๋ยวพามาเดิน ดูรอบๆครับ พื้นที่เยอะนะครับดูอะ ถ้าใครได้ติดตามคลิปตั้งแต่คลิปแรกก็จะรู้ครับว่า ไม่ใช่น้อยๆครับงานนี้ ไม่ใช่น้อยๆ สาก็ใหญ่ ใหญ่เติบ <laughs> ใหญ่เติบ ใหญ่มากครับ ตกหลุม นี่ คือว่าโอ้สุดจัดครับ ไม่รู้ว่าจะบรรยายอะไรให้ FC ฟังเนาะก็ ส่งงานครับงานนี้เป็นนั้นว่าส่งงานแล้วกันนะครับนะ กี่วันนี่ประมาณ1 อาทิตย์หรือเปล่าอาทิตย์หนึ่งครับ สำหรับงานเหมางานแบกของเราครับวิ่งกัน ตี 5ยัน 2 ทุ่มครับ วิ่งกี่แตกกี่แตนเลย นี่ วิ่งแบบ อยู่นอกทุ่งนาครับไม่ได้รบกวนชาวบ้านชาวเมืองครับนี่อยู่ทุ่งนาครับเราก็ ทำงานแต่เช้าได้ทำงานค่ำได้ครับนี่ ทำทางให้ รอบสระครับ จำๆไปเลย จะให้แบบ ตัวนั้นก็เขาพนมรุ้งนะครับนะตรงนั้นเขาพนมรุ้งครับนะมองไปจะเห็นยอดเขาพนมรุ้งเลยไม่ไกลครับห่างจากเขาไม่ไกลครับงานนี้ ดู พื้นที่ 2 ไร่เศษๆครับ เหมากันง่ายๆครับผม เหมาไม่ยากครับ งานละเอียดละเอียดจัดให้ได้เลย ปลาเหลานี่เกรดสวยงามมากครับ ดูฝีมือการเกรดของแกครับ เนียนกริบครับ เหลือแต่รถบดมาบดครับ งานนี้ นี่ติดถนนดำเลยนะ FC นะ ตรงนี้ ติดถนนดำเลย ทางรถดำเราก็ขึ้นถนนหมดแล้วครับ รถเกรดอะไรก็ พาเดินชมเลย สวยๆ ดูอ่ะ งานนี้นี่เหมือนโจ๊กเลยครับ ตามที่ตกลงกันก็เสมอลาดยางครับ เสมอเป๊ะๆเลยครับ ถมเสมอลาดยางเลย นี่ จำไหม FC ดู แทะหมดเลยครับ เปียกหมด ไม่มีเหลือเลยครับ ดู เละเลยครับงานนี้ รถตู้ก็ล้างมาใหม่ๆครับ เสร็จเหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับ รถดำเราก็จอดกันสะแงะเลย เอ้า เดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวเรามีงานแปลงอีกเหมือนเดิมครับ แต่ยังหาดินไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราชมนะครับว่าเราจะไปลงกันที่ไหนนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ